สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ่อเลี้ยงปลาซิวครับ ลองเลี้ยงปลาซิวดูครับ ปกติปลาซิวนี่ขายกันโลละ70-80 บาทนะครับ ลองเอามาปล่อยดูครับ ปลาซิวน่าจะเป็นปลาซิวอ้าวนะครับ ปกติพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาขายกันตัวละ9 บาทถึงตัวละ45 บาทเลยนะ ตามขนาด ผมอยู่ในกลุ่มซื้อขายปลาซิวนะครับ ก็ลองศึกษาดูครับ อันนี้ก็ได้มาตามธรรมชาติก็ลองมาปล่อยดูก่อน ก็มีบ่อนี่ครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ